มะกรูดค่ะ ลักษณะใบเขานะคะ เป็นแบบนี้ ต้นเขาสวยมากเลยค่ะ ต้นนี้ ลูกดกด้วย นี่ถ้าเป็นผิวมะกรูดแก่นะคะ แก่จัดจะไม่ค่อยขรุขระเท่าไหร่ ต้นเขาสูงได้เยอะทีเดียวเชียวละค่ะ นู่น เนี่ยค่ะ สวยไหมเอ่ย มะกรูดเนี่ย ถ้าเป็นมะกรูดก็ ถือว่าจัดว่าเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นส่วนผสมในแชมพูสระผม รวมถึงผิวมะกรูดเองก็นำไปเป็นส่วนผสมของแกงเนาะ ตำรับอาหารไทย ใบมะกรูดก็ใช้หั่นซอย ใส่กับอาหารนะคะ เนี่ย ลูกมะกรูดเขาดกมากๆเลยค่ะ ตามกิ่งของเขาก็จะมีหนามเนี่ย เขาจะมีหนามนะคะ ว้าว สวยงามค่ะ กับต้นมะกรูดนะคะ กิ่งเขาจะมีหนามนะคะ นี่ถือว่าต้นโตแก่จัด แต่ก็ยังคงมีหนามอยู่นะคะเนี่ย คมทีเดียวเชียวละค่ะ เจ็บเอาการนะคะ ถ้าโดนหนามมะกรูดนี่ ใช่เรื่องที่ไหน นี่แหละค่ะ มะกรูดต้นงามๆขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปมะกรูด ขอบพระคุณค่ะ